จากเรื่องราวชีวิตของ Wilai ที่ผ่านมานะคะมื้อนี้ Wilai ก็สิมาเว้าสู่กันฟังเกี่ยวกับเรื่อง แฟนเก่าที่ Wilai เว้าค้างไว้นะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Wilaiguy Channel นะคะ เปิดตัวอาจจะยังไม่อาจจะยังบ่ทันเก่งนะคะจังได๋ก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะมื้อนี้ Wilai สิมาเว้าย้อนกลับไปจากคลิปที่แล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา เก้าโมงกว่าค่ะ แสงแดดกำลังขึ้น แต่ว่ากับฝนก็ยังปรอยๆอยู่นะคะ อากาศอยู่นี่จะเป็นจังซี่ เกือบทุกมื้อเลยค่ะ มีแสงน้อยแป๊บเดียวก็หาย คนมันก็เลยเป็นโรคซึมเศร้าหลาย แบบโรคเครียดหลาย เพราะว่าที่จริงความเหงาน่ะมันบ่เหงาปานใดดอกค่ะ เพราะว่าเฮายุ่งอยู่ตลอด แต่ว่ามันก็มีโมเมนต์โมเมนต์หนึ่งที่บางเทื่อมันก็เหงานะคะ ครอบครัวเฮาอยู่กับครอบครัวปกติมันก็บ่มีปัญมันมันบ่ได้มีปัญหามันก็อยู่ได้นะคะ แต่เพียงแต่ว่าบางคนจะบอกว่าต้องการหมู่มากต้องการหมู่มากบ่ที่จริงพอเฮาอยู่ไปอยู่มาอยู่ในต่างแดนแบบนี้มันก็เริ่มชิน กับการที่บ่มีหมู่ไปหาหมู่จังซี่นะคะ มันก็เริ่มชินเพราะว่า เอ่อหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง รวมด้วยอายุนำเนาะค่ะ อายุก็เริ่มหลายขึ้นเรื่องหมู่เรื่องหยังจังซี่มันก็เลย ถดถอยหน่อยหน่อยลงไปจากเมื่อก่อนนะคะสำหรับโต Wilai ไผเคยเอ่อไผเคยเจอฝรั่งแบบนี้นะคะที่ว่า เพิ่นมีสมบัติ บอกว่าหลายแห่งบ่ก็บ่ได้หลาย แต่เว้าถึงว่าเพิ่นก็มีก่อนที่จะมา ก่อน มีก่อนที่ว่าสิมาพ้อเฮาหยังประมาณนี้ หรือว่ามาพ้อแต่สำหรับคนที่ Wilai สิมาเว้าถึงนี่ เพิ่นสมบัตินี่เป็นสมบัติจาก เอ่อแม่ใหญ่เพิ่นเนาะค่ะที่ว่าถัดจากที่แล้ว ก่อนคลิปที่แล้วที่ Wilai เว้าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้า Wilai จะเฮ็ด อี พี ไว้นะคะ เพราะว่าจะได้เว้าง่ายๆ คนจะได้เข้าใจ เพราะว่า Wilai เฮ็ด อี พี ลงลืมหน้าลืมหลังค่ะ ยังบ่ทันเก่งก็ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ก็ขอโทษอีกแหละค่ะ เพราะว่าการเฮ็ด YouTube นี่บ่มีมันต้องเรียนรู้มันต้องนู่นนี่นั่นหลายสิ่งหลายๆอย่างถามบ่ปังนะคะ หลายๆคนจะเข้าใจว่าการที่ว่ามาเห็นคนเว้าอยู่หน้าจอ เป็นเรื่องที่ง่าย บางเทื่อมันบ่ได้เป็นเรื่องที่ง่ายนะคะเฮาต้องเว้าให้มันชินเว้าให้มันเว้าทุกมื้อมันบ่มีหมู่สิปาก คือว่าคันมีหมู่เว้าอยู่ข้างๆเฮายังสิว่าเออคุยกับหมู่นู่นในนั้นในในนั้นแม่นบ่คะ แต่กับการที่ว่า เฮ็ดหยังอยู่ผู้เดียวเฮ็ดคลิปอยู่ผู้เดียวหลายๆคนก็สิเป็นคือ Wilai แล้วในบ้านวิไลเพิ่นบ่มีไผอยากมาออกกล้องพอวิไลสิได้เปลี่ยนเปลี่ยนแนวเฮ็ดนะคะในการถ่ายคนในบ้านนู่นนี่นั่นเฮ็ดชีวิตประจำวันแต่ว่า Wilai ต้องเฮ็ดอยู่ผู้เดียวบ่มีไผเข้ากล้องกับวิไลถือกล้องนั้นมาถือได้เข้ามาบางเทื่อบางเทื่อมันก็เว้าได้แล้วแต่อารมณ์เฮาเนาะค่ะ นั่นแหละค่ะก็มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะสำหรับ แฟนเก่าวิไลที่วิไลเว้าค้างไว้นะคะ ตอนนั้นเป็นอีหยังที่ เพิ่นแบบว่าเพิ่นบอกว่าถ้าเฮายังบ่ทันแต่งงานก็คือต่างคนต่างเฮ็ดหยังได้ แต่ความเป็นจริง ความเป็นจริงแล้วมันบ่แม่นจังซั่นนะคะถ้าเฮาใช้ชีวิตร่วมกับคนคนหนึ่งแล้วสิเป็นแฟนเป็น เป็นสามีภรรยาเฮาก็ต้องให้เกียรติกันแม่นบ่คะแต่สำหรับหลายๆคนบางคนที่มักเที่ยวมักม่วนอยู่ก็จะบอกคำนี้ขึ้นมา บางคนจะบอกว่าเลือกดีๆคิดดีๆเบิ่งดีๆสำหรับโตวิไลแล้ววิไลผ่านประสบการณ์มาหลายนะคะผ่านตั้งแต่ เลือกมาเลือกมาหลาย สิให้เลือกขนาดใดมันก็เจอ ที่ บ่ใช่อยู่ดีคำที่บ่ใช่ก็คือหยังถ้าเพิ่นมีเงินเพิ่นก็สามารถไปซื้อกินได้ประมาณนั้น จนเฮาคิดจนเฮาคิดว่าวิไลเป็นคนที่บ่จู้จี้จุกจิกนะคะถ้าฮู้แล้วก็แล้วแต่ว่ากับการที่ว่าเฮ็ดจังซั่นเห็นซ้ำซากอยู่จังซั่นมันกลายเป็นว่ามันน่าเบื่อมันเป็นอีหยังที่เฮารับเริ่มรับบ่ได้ สำหรับคนคนนี้ตั้งแต่เว้าครั้งที่แล้วว่าเอาเงินไปไปเอาโทรศัพท์แม่นบ่คะ รอบนี้ บ่กลับห้องค่ะ การที่ว่าวิไลกับเพิ่น ตอนช่วงนั้นตอนวิไลเริ่มไปต่างประเทศกับเพิ่น ประมาณไปไปสามเดือนกลับสามเดือนบางเทื่อวิไลก็จะมาก่อนจังซี่นะคะแล้วเพิ่นก็ตามมาทีหลังกับแต่ว่าก็เป็นอาทิตย์นึงยังประมาณนี้ก็ตามมาทีหลังก็เป็นอยู่จังซั่น แต่ เพิ่นมีอยู่ครั้งหนึ่ง เพิ่นไปเที่ยวเพิ่นบ่เคยไปเที่ยว ฮอดดึกดื่นนะคะส่วนมากแล้วเพิ่นบ่ไปเพิ่นสิกลับมาไววิไลจะมักไป ไปเที่ยวเทคแต่เพิ่นจะมักไปนั่งหม้องใดที่มีผู้หญิงหลายๆแบบนั้นนะคะ ที่จริงแล้วสถานที่สถานที่นี่มันก็ผู้หญิงทั่วไปแหละค่ะมันก็มีทั่วไปเนาะค่ะที่วิไลเคยเอ่ยให้ฟังจากคลิปที่แล้วมันก็มีผู้หญิงทั่วไปบ่ว่าแต่บ่องใดมันก็มีผู้หญิงทั่วไปแต่เพียงแต่ว่าเป็นเป็นบ่งที่ว่าเฮาฮู้แล้วว่าเฮาไปนั่งดื่มเฮาก็ต้องไปนั่งคุยกับเจาะจงคุยกับผู้หญิงแม่นบ่คะ แล้วมีครั้งหนึ่งก็เพิ่นก็วิไลก็กลับมาห้องวิไลเป็นคนที่เที่ยวดึก แล้ววิไลก็กลับมาห้องอันนี้ถ้าไฟไผฟังผิดผิดกับเพิ่นก็ไปมักไปตรงนั้นแต่ขาวิไลถ้าวิไลดื่มตะกี้วิไลก็สิมักไป ไปเต้นไปหยังจังซี่ม่วนๆจังซี่นะคะม่วนๆดื่มม่วนม่วนๆจังซี่บ่บ่มักไปนั่งถ้าวิไลเมาๆ แต่เพิ่นมักไปนั่งตรงนั้นแล้วพอวิไลกลับมาห้อง บ่เห็นเพิ่นค่ะบ่เห็นเพิ่นก็บ่เป็นหยัง บ่เห็นก็บ่บ่เป็นหยังเพราะว่าต่างคนต่างไปเที่ยวคือกันเดี๋ยวก็กลับมา ถ้าจนฮอดสิบโมงเช้าค่ะ วิไลก็โทรหาโทรหา เออ ผิดปกติแล้ว คือบ่กลับมา เพราะว่าเพิ่นบ่เคยเฮ็ดจั่งซี้ แล้วทีนี้ก็ วิไลก็โทรหาโทรก็บ่รับโทรก็บ่รับ นี่อย่างหนึ่งไผเคยเจอแน่ถ้าสมมุติว่าผู้ชายนี่เฮ็ดให้รู้เลยว่า ถ้าเป็นเฮานี่ ถ้าเป็นวิไลถ้าวิไลไปเฮ็ดหยังบ่ดีหรือว่าหยังซี้ ความเป็นจริงนี่ ถ้าเฮาบ่ได้คิดถึงอีกคนหนึ่งเฮาจะเฮาต้องรับโทรศัพท์แฟนแม่นบ่คะแต่อันนี้บ่ยอมรับเลยค่ะ บ่ยอมรับเลย แล้วทีนี้ กลับมาห้องประมาณสิบโมงเช้า ก็มาก็ฮู้แล้วล่ะว่าเป็นหยัง มาก็มาบอกว่าขอโทษสิบ่เฮ็ดจั่งซี้อีก ก็บ่ได้คุยหยังกันหลายเด้อค่ะบ่ได้คุยหยังกันหลาย ก็มาขอโทษสิบ่เฮ็ดจั่งซี้อีก การที่ว่าเฮ็ดจั่งซี้เฮาก็มีความรู้สึกว่าจุกในใจอยู่แล้ว แต่วิไลบ่ปากไผที่เฮ็ดหยังกับวิไลวิไลไว้ จะมาบอกว่าคิดดีๆเบิ่งดีๆ เคยเคย เคยคิดดีๆมาแล้วค่ะ เปลี่ยนมาหลายแล้วค่ะ ก็มาเจอจั่งซี้ เจอแต่จั่งซี้สงสัยบุญวาสนาวิไลสิบ่บ่บ่เจอรักแท้นะคะ <laughs> หรือว่าสิเจอแต่จั่งซี้ก็บ่ฮู้ ถ้าเว้าถึงเรื่องจั่งซี้เนาะเว้าถึงปปัจจุบัน ถ้าสม เดี๋ยวค่อยเป็นอีกคลิปดีกว่า นั่นแหละค่ะ ก็เป็นเป็นจั่งซั้นก็ เฮาก็พอเบิ่งออกนะคะ เพราะว่าเฮาอยู่นำกันแม่นบ่คะเฮาก็พอเบิ่งออกว่าเพิ่นไปไสมาไสก็คือเพิ่นก็สิแนมเฮาออกคือกัน ต่างคนต่างเพราะว่าเฮาอยู่นำกัน ตลอดอยู่แล้วถึงถึงสิบ่ทุกมื้อแต่ว่า ก็ ก็เกือบทุกมื้อที่ว่าเฮาอยู่นำกัน ไปต่างประเทศวิไลก็ไปนำเพิ่นมาก็มานำเพิ่นจั่งซี้นะบางเทื่อก็วิไลมาก่อน เพิ่นก็ตามมานำหลังก็บ่ดนจั่งซี้นะ ก็เป็นอยู่จั่งซั้น จนแต่ว่าทางครอบครัวเพิ่นน่ะบ่ได้รู้ดอกว่า ผู้ชายเฮ็ดแบบใด เพิ่นก็สิแนมเบิ่งว่าวิไลทำโตบ่ดี เพิ่นก็สิมาบอกว่า เอ้ย อย่าไปกลับ อย่ากลับไปหากันอีกเด้อจั่งนู่นนี่นั่น เพราะว่า แต่สำหรับผู้ชายเพิ่นก็จะรู้อยู่แล้วว่าโตเพิ่นเองเพิ่นก็ทำโตบ่ดีกับวิไลแต่ว่าความที่ว่าเพิ่นอยากอายคนอื่นเพิ่นก็เลยกลับบ่กลับมาหาวิไลจั่งซี้นะค่ะช่วงนั้น ที่ว่าแยกทางกันไปแต่ว่าบ่ได้บอกเลิกกันนะคะ ก็มีอยู่เทื่อหนึ่งค่ะ วิไลก็อยาก ความรู้สึกของผู้หญิงเนาะค่ะ อยู่นำกันมาสามปี วิไลก็อยากแต่งงาน เห็นเห็นเห็นหมู่แต่งงานหมู่ คนที่วิไลรู้จัก เพิ่นแต่งงาน ความเป็นผู้หญิง วิไลก็เริ่มตอนนั้น วิไลก็เริ่มจะอายุเท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดแล้วหรือเปล่า ความรู้สึกของวิไลวิไลก็อยากเป็นมีมีแฟนเป็นโตเป็นตน อยากมีสามีเป็นโตเป็นตน วิไลก็อยากแต่งงาน ความฝันของผู้หญิงหลายคนจะคือก็คือสิเป็นคือวิไลเนาะค่ะ แต่บางคนก็คือสิบ่ได้คิดหลายกับเรื่องจั่งซี้ แต่สำหรับตัว Wilai แล้ว Wilai คิดว่าในช่วงนั้น Wilai ก็ผ่านหยังมาหลายแล้ว Wilai ก็อยากแต่งงานอยากใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายอยากแบบเขาเรียกว่า อยู่แบบปกติเนี่ยบ่แม่นเที่ยวไปวันๆแบบนี้บ่แม่นใช้ชีวิต เอ่อแฟนกับแฟนแบบนี้ Wilai ก็บ่ได้อยากใช้ชีวิตแบบนั้น เพิ่นก็บอก Wilai ว่าถ้าสมมุติว่าแต่งงาน เอ่อถ้าแต่งงานกันขอยบ่ทันแต่งงานดอกพุ่นเจ้าอายุสามสิบห้าข้อยถึงสิแต่งฝรั่งเศส ถ้าสิแต่งข้อยก็ต้องเฮ็ดสัญญานำได้ว่าข้อยมีสมบัติอีหยังไว้ฝรั่งเศส เออความคิดในตอนนั้นก็บ่ได้คิดหยังดอกแต่ว่าเป็นหยังคิดว่า มันโดนขนาดนั้นเลยติตอนนั้น Wilai อายุยี่สิบเจ็ด เออจำได้แล้วเพราะว่า Wilai ก็จำเรื่องเล่าวก็บ่ค่อยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปานใดดอกค่ะเว้าผิดเว้าถูกแน่ก็ขอโทษขออภัยอีกแล้วนะคะ นั่นแหละค่ะก็ เรื่องเล่าทุกเรื่องเล่าบางเทื่อเฮาก็มาปรับปรุงให้มันมีสีสันแน่มีเรื่องมีแบบ น่าฟังขึ้นจังซี่นะคะมันก็มีเรื่องเล่าหลายเรื่องเล่าหลายเหตุการณ์ที่บางเทื่อ Wilai ก็บ่ได้มานำเสนอให้ เอ่อท่านผู้ชมได้ได้รู้ทุกรายรายละเอียดบางคนก็เลยแบบเฮ็ด แล้วก็ Wilai ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปเป็นขั้นตอนเป็น อี พี ไปเดี๋ยวคราวหน้าสิ Wilai สิมาลง อี พี ให้มันชัดเจนนะคะเพราะว่าสิได้เข้าไปเบิ่งง่ายๆสำหรับคนที่อยากติดตาม Wilai สำหรับคนที่ เอ่อ มาเป็นกำลังใจให้ Wilai Wilai ก็ขอขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ยาวแล้วค่ะเดี๋ยว Wilai สิมาเว้าสู่กันฟังใหม่ถ้าไผเจอเหตุการณ์คือคือ Wilai ก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะว่าเป็นจังใด สำหรับ คราวหน้าเดี๋ยว Wilai ก็สิมาเว้าเรื่องส่วนตัวของ Wilai อีกแหละค่ะว่าเป็นจังใดสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย